รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทักทายค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการแวะเที่ยวจ้าวันนี้อ้อมจะพาทุกคนมาเที่ยว Unseen Walk ชิลๆกันที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เมืองนี้นะคะเป็นเมืองมรดกโลกที่ได้รับการขนานนามจากยูเนสโกค่ะทุกคน และวันนี้มีสิ่ง unseen มากมายหลากหลายในรายการรับรองได้เลยว่าดูรายการของเราตอนนี้เหมือนได้เที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรทั้งจังหวัดเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปกันเลย เรามาเช็คอินจุดแรกของจังหวัดกำแพงเพชรกันดีกว่าทุกคน จุดนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวกำลังนิยมกันมากๆสำหรับสายรักธรรมชาติ และเรานึกไม่ถึงเลยอะว่ากำแพงเพชรจะมีแกรนด์แคนยอนแบบนี้ด้วยนะคะ คนที่นี่นะเขาจะเรียกว่าบ่อน้ำมรกตบางคนก็เรียกว่าบ่อน้ำสีฟ้านะคะ ทางเข้าแบบนี้ไม่ต้องตกใจทุกคนก็จะเป็นทางเข้าแบบดินลูกรังหน่อยนะคะ และที่นี่จะมี2บ่อฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ใครเนี่ยสะดวกไปชมบ่อไหนไปกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นบ่อใหญ่ทุกคน อีกบ่อฝั่งขวามือจะเป็นบ่อที่ไซส์เล็กนะคะ แต่สีน้ำเขาก็จะมีลักษณะแบบสีมรกตเลยนะคะ ก็มรกตทั้งสองบ่อนะ ดู location กันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ที่เนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งถูกค้นพบมา แต่ถูกค้นพบมานานแล้ว เพราะว่าเป็นแหล่งน้ำสาธารณะที่อยู่ในพื้นที่หนองปลิงอยู่แล้วทุกคน แล้วก็เป็นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยใช้ประโยชน์ ใช้น้ำจากตรงนี้เอาไปใช้ด้วยนะคะ นี่ทุกคนดู อันนี้เป็นบ่อไซส์ใหญ่ที่พาทุกคนมาดูกันนะคะ เนี่ย แล้วแต่ season บางคนนะคะมาในช่วงฤดูกาลที่แตกต่างกันออกไป บางคนมานะคะก็จะเห็นแบบสีฟ้าเลย แต่บางคนมาในช่วงเนี้ยปลายฝนต้นหนาวเข้าสู่หนาวนะคะ น้ำก็จะออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมาในแต่ season แต่ละฤดูกาลสีน้ำก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ และความสวยงามของที่นี่นั่นคือการไล่ layer เพราะที่นี่เป็นดินลูกรังทุกคนเห็นไหมเนี่ยเป็นดินลูกรังซึ่งเป็นดินลูกรังที่มีตามธรรมชาติของจังหวัดกำแพงเพชรอยู่แล้ว เป็นบ่อดินลูกรังแล้วมันก็เลยจะมีทรายมี layer ของความแบบความ slope ของบ่อเห็นไหมว่าสีน้ำตรงนี้จะเป็นสีออกฟ้าๆแต่พอลึก slope เข้าไปอะค่ะของดินลูกรังอะสีความเข้มมันก็จะเข้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางจุดมีทรายบางจุดไม่มีทรายนะคะและถ่ายรูปสวยทุกมุมนะคะแนะนำเลยว่าแบบว่าเสื้อผ้าก็แบบว่าให้กรุยกลายหน่อยเวลาถ่ายรูปออกมาคือมันสวยได้ feel อย่างนั้นเลยและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยากจะบอกทุกคนนั่นคือไม่ใช่เห็นว่า น้ำสวยแบบนี้ลงเล่นน้ำได้ไหมไม่ได้เด้อที่นี่ไม่เปิดให้เล่นน้ำนะคะให้ถ่ายรูปให้เดินดูได้สวยๆแค่นั้นเพราะอะไรถึงไม่ให้เล่นน้ำน้ำที่นี่ลึกมาก 8-10 เมตรเลยนะต้องนึกภาพว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาขุดดินจากตรงนี้ไปใช้ทำถนนทำสาธารณประโยชน์ต่างๆภายในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรคือมันลึกมากเพราะฉะนั้นชมเพื่อความสวยงามอย่างเดียวห้ามเล่นน้ำนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองตอนนี้อ้อมพร้อมทีมงานขออนุญาตดูความสวยงามของบ่อน้ำสีฟ้าแกรนด์แคนยอนแห่งนี้ก่อนเสร็จแล้วจะพาไปแนะนำมุมถ่ายรูปสวยๆและวิธีการถ่ายรูปสวยๆของบ่อน้ำสีฟ้ากันจ้า อ้อมบอกทุกคนแล้วใช่ไหมคะว่าที่นี่มี2บ่ออันนี้เป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะบ่อตรงนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามาถ่ายรูปช่วงเย็นคือสวยมากก็แนะนำนะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเดินทางมาถ่ายรูปสวยๆที่นี่นะคะช่วงเช้ากับช่วงเย็นคือสวยมากยิ่งช่วงเย็นนะพระอาทิตย์เริ่มตกดินนะคะเขาจะมีแสงระยิบระยับนะคะอยู่บนบ่อน้ำสีฟ้าทุกคนลองนึกภาพตามที่และที่นี่นะคะทั้งสาย landscape และ portrait ต้องชอบแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่าถ่ายรูปมุมไหนก็สวยต้องดูมุมกันนิดนึงนะคะคุณเนี่ยชอบภาพมุมมองแบบไหนที่นี่บอกเลยว่าถ่ายรูปแล้วสวยทุกจุดจริงๆค่ะมาที่นี่ยังไม่หมดทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวสิ่ง unseen ของจังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหมคะมาในพื้นที่ตำบลหนองปลิงเนี่ยไม่ได้มีสิ่ง unseen แค่ที่นี่ที่เดียวอีก2ที่ที่จะพาไปต้องบอกเลยว่าทุกคนต้องร้องว้าวแน่นอนจุดต่อไปจุดที่2ของเรานะคะจะพาทุกคนไปวัดหนองปลิงกันนะคะบางคนแบบโอ้ยคุณอ้อมพาไปวัดจะมีความโดดเด่นอะไรโดดเด่นแน่นอนเพราะวัดแห่งนี้มีเรื่องราวที่สอดคล้องกับศิลาแลงศิลาแลงแกร่งนะคะอยู่ในคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหมคะวัดหนองปลิงจะมีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับคำขวัญและศิลาแลงของจังหวัดกำแพงเพชรอย่างไรตามไปหาคำตอบพร้อมกันจ้า
เดิมสถานที่ตรงนี้ก็เป็นบ่อดินลูกรังธรรมชาตินะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของบ้านศรีโยธินหมู่ที่ 7 ตำบลหนองปิงจังหวัดกำแพงเพชรครับบริเวณพื้นที่ของสระน้ำมรกตตรงนี้เป็นน้ำสีฟ้านะครับก็เปรียบเสมือนเป็นสีเหมือนน้ำทะเลไล่ระดับจาก สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับทำให้เกิดเป็น บ่อน้ำ สระมรกตที่คนเขาเรียกกันครับแล้วก็มีแนวคันดินที่สูงนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยทางธรรมชาติอีกทางหนึ่งของตำบลหนองปิงของเรา
จุดที่ 2 ของเราค่ะที่นี่วัดหนองปลิงทุกคนต้องร้องว้าวเหมือนอ้อมแน่นอนนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่นี่คือ unseen อันดับต้นๆของจังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่าเป็นวัดที่มีโบสถ์ที่ทำมาจากศิลาแลงดูตอนแรกดิฉันนึกว่าดิฉันอยู่บาหลีที่อินโดนีเซีย แต่ไม่ใช่ค่ะที่นี่เป็นประเทศไทยค่ะทุกคนค่ะและโบสถ์ที่ทำมาจากศิลาแลงแบบนี้ มีที่เดียวในโลก มีที่เดียวในเมืองไทย นั่นก็คือที่นี่วัดหนองปลิงค่ะ และต้องบอกคุณผู้ชมว่าอ้อม unseen มากกับที่นี่ คือที่นี่สวยจนขนลุกกับพี่หนึ่ง
ครับ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ครับก็ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของประชาชนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นจุดแข็งของหมู่สามบ้านคลองบางทวนของเราเลยนะครับ
อือหือ เป็นที่รวมใจด้วย
ใช่ครับแล้วก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่หนึ่งเดียวในจังหวัดกำแพงเพชรของเราอีกด้วยนะครับ
ค่ะแล้วทำมาจากศิลาแลงทุกคน
ครับ ใช่ครับ
ศิลาแลงที่นี่คือต้องบอกว่ามีความสวยงามและทรงคุณค่ามากคือสามารถเล่าเรื่องราวของกำแพงเพชรผ่านศิลปะของที่นี่ได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากด้านผนังหรือผนังโบสถ์แล้วก็ทางขึ้นอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
คือแกะทั้งพระพุทธวัตรนะครับพุทธบัตรของ มาที่สมัยโบราณมาเก่าที่อย่างที่เห็นทางด้านหน้านะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
บัวบานในเปลวเพลิง
อ่า
นะครับอันนี้เปรียบเสมือนเป็นตัวของพระอาจารย์นะครับที่ว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนโดนรอบทำร้ายรอบอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าซึ่งพระอาจารย์ก็
อือฮึ อือฮึ
ให้ความเมตตาไม่อาบัติไม่ไอจองแบบ อมาตย์คาดร้ายอะไรต่างๆครับซึ่งอืยู่ในเปลวเพลิงท่านอยู่ในกลุ่มนี้ท่านก็ยังสามารถเบ่งบานและก็ทำให้สร้างโบสถ์ศิลาแลงอันนี้ขึ้นมาได้ครับ
อ ม อ๋อ แล้วด้านหน้านี่คืออะไรคะ
ด้านหน้าก็เป็นนาคีแล้วก็นาคาครับ
อ๋อเป็นนาคีกับนาคาและอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ที่พลาดไม่ได้ที่ถูกใจสายมูนั่นก็คือ
ครับผม พระพุทธสิงหิงเงินไหลมาครับ
โอ้โหอยู่ตรงไหนพี่หนึ่งไปพาไปดูก่อนเลย
อ่า ได้อยู่ด้านในเลยครับได้ครับ
เงินไหลมาเทมาแน่นอนทุกคนดูผ่านหน้าจอก็เงินไหลมาเทมานะคะอ้อมบอกก่อนเลยตรงไหนพี่หนึ่ง
ใช่ครับผม ครับ เดี๋ยวเดินเชิญด้าน
จะได้ไหว้กันอย่างถูกต้อง
ตัวนี้เลยครับ
อ๋อค่ะด้านในใช่ไหมเดี๋ยวถ้างั้นก่อนที่จะเข้าไปตรงนี้การตกแต่งเป็นยังไงบ้างพี่หนึ่งคือสวยมากคือมันโดดเด่นมากอะ
ด้านในโบสถ์เลยครับ ด้านตัวนี้ก็จะเป็นลายขดหอยนะครับลดขดหอยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูปของยัน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วคือลวดลายต่างๆเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนหรือว่าคนในชุมชนช่วยกันคิด
แรงบันดาลใจมาจากทางด้านของอาจารย์ทางราชภัฏเป็นญาติของพระอาจารย์ที่มาช่วยออกแบบให้แล้วก็ออกรูปแบบแล้วก็มาให้ช่างแกะสลักพระอาจารย์อยากได้อะไรก็เดี๋ยวออกแบบสเก็ตออกมาแล้วก็มา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ให้ช่างแกะสลักอีกที
โอ้
ครับ
อ่ะอันนี้คือเป็นซุ้มด้านหน้าประตูหน้าบานอ่ะต่อไปเงินไหลมาอยู่ตรงไหนอันนี้เราเข้ามาโบสถ์ด้านในแล้วนะคะ
ประมาณนี้ ซุ้มด้านหน้าครับ ใช่ครับ
โบสถ์ด้านในนี่คือเป็นเรือนไม้สักไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี
อืม้
แตกต่างจากที่อื่นซึ่งเราที่เราเหยียบอยู่นี้แล้วก็ด้านประตูรวมถึงผนังแล้วก็ฝ้าเพดานอันนี้คือไม้ตะเคียนทั้งหลัง
ค่ะ อู้ ไม้ตะเคียน
ใช่ไม้ตะเคียนทั้งหลังซึ่งไม้ตะเคียนเนี่ยตรงไหนที่ ถ้าตะเคียนที่เขาอยากขึ้นตามที่เราสายมูที่เราอยากเอาขึ้นไม่ได้พระอาจารย์เขาไปเอาขึ้นมาแล้วก็เอามาเชิญอัญเชิญมาอยู่ที่วัดในพื้นตัวนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ อือหือ คือหายากนะคุณผู้ชมพื้นเนี่ยกับตัวด้านข้างเนี่ยเป็นไม้ตะเคียนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วการตกแต่งคือเป็นเงินหมดเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นดีบุก
เป็นเงินหรืออ๋อเป็นดีบุกอืม
เป็นดีบุกก็ตัวนี้ก็จะเป็นงาน handmade
ค่ะ
ครับกว่าจะได้แต่ละชิ้นมานี่ก็ใช้ระยะเวลาอันนี้ก็เฉพาะงานดีบุกนี่ก็4 ปี
โอ้โห
4 ปีแล้วยังไม่แล้วเสร็จฝั่งนี้ยังไม่ได้มาพระพุทธเจ้าเงินไหลมาเนี่ยหรือเป็นพระพุทธสีหิงนะครับ ก็สมัยก่อน ทาง เจ้าเมืองกำแพงเพชรก็อยากจะเอาพระพุทธสีหิงเนี่ยเอาไว้
ค่ะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่นั่นก็เสร็จก็ต้องดึงกลับจากจังหวัดกลับไปที่อยุธยา
อ๋อ อ๋อ
ครับตอนนี้พระอาจารย์ก็มาสืบประวัติพระอาจารย์ก็เลยดึงพระพุทธบัตรตรงนั้นมาแล้วก็มาหล่อพระพุทธสิหิงค์ที่นี่ ก็เลยได้เอามาประจำแล้วก็ตั้งชื่อเป็นพระพุทธเจ้าเงินไหลมา
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้ครับ
ก็คือไหว้พระประธานที่นี่ก็คือมีความสิริมงคลเงินทองก็จะไหลมาเทมานั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับกระเป๋าไม่แห้งเหือดมีแต่เม็ดเงินไหล
โอ้โห เพราะฉะนั้นมากำแพงคุณจะไม่ผ่านอีกต่อไปการท่องเที่ยวเมืองรองต้องบอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้เมืองหลักเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดกำแพงเพชร เพราะว่าเขามีเรื่องเล่ามีประวัติศาสตร์มากมายอยู่ในพื้นที่นี้ และคนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรมีความเข้มแข็ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่ต้องบอกเลยว่ามีการส่งเสริมประชาชนที่ดีมากๆให้การส่งเสริมที่บอกเลยว่าทำให้จังหวัดกำแพงเพชรเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวอ้อมกับพี่หนึ่งนะคะ ขอเดินชมโบสถ์แห่งนี้โดยรอบกันก่อนนะคะ และจุดต่อไปมีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าเราได้ทราบเรื่องราวของวัดหนองปิงละว่าวัดหนองปิงทำมาจากศิลาแลงใช่ไหมคะ และการก่อสร้างคุณผู้ชมค่ะ เวลาเขาเนี่ยจัดรูปทรงของศิลาแลงเขาจะเหลืออะไรคะ เหลือผงของศิลาแลง คนที่นี่ก็เลยเกิดไอเดียนำผงศิลาแลงนำไปต่อยอดเป็นผ้าทอ สวยๆแบบที่ผู้ใหญ่หนึ่งของเราใส่อยู่ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าผงศิลาแลงจะนำมาต่อยอดเป็นผ้าทอ และที่นี่มีสินค้าโอท็อปอะไรที่น่าสนใจกันบ้างช่วงต่อไปได้รู้กันแน่นอนจ้า
ครับ
เสื้อมัดย้อมที่ทำมาจากศิลาแลงเนี่ยจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ต้องไปถามพี่สาวของอ้อมคนนี้นั่นเลยค่ะ นั่นคืออยู่ด้านข้างอ้อมแล้วนะคะ พี่นีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นี
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่นีนะคะ เป็นท่านรองปลัดเทศบาลเมืองหนองปริงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
และที่ใส่สวยๆนี่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ของที่นี่นะคะ นี่คือใส่แล้วสวยเองเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันดีกว่า
ค่ะค่ะมารู้จักผ้ามัดย้อมศิลาแลงกันนะคะของตำบลหนองปิง
ได้ค่ะไอเดียนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะพี่นี
ค่ะเกิดจากที่ว่าทาง ตำบลหนองปิงนะคะมันรายล้อมไปด้วย
อือหือ
ก้อนศิลาแลงเต็มพื้นที่เลยนะคะที่ทางท่านนายกก็เลยมาปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะมันเราทำไงที่จะได้เกิดประโยชน์นะคะเราก็เลยทำกลุ่มอาชีพนะคะกลุ่มผ้ามัดย้อมศิลาแลงลองมาทดลองกันว่านำผงศิลาแลงเนี่ยมาทำเป็นสี
ค่ะ อืม อืม
ธรรมชาติแล้วก็ลองมามัดย้อมก็เลยเกิดนะคะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสามารถ
ค่ะ
DIY ได้เลยนะคะลายก็จะเกิดเป็นตามความชอบหนึ่งเดียวหรือเราจะใช้
ใช่ อืม
pattern ที่ทางกลุ่มมีก็ได้นะคะ
ค่ะ คือนักท่องเที่ยวมาที่เนี่ยสามารถ DIY แล้วก็ทำของตัวเองเป็นเสื้อตัวนี้มีชิ้นเดียวในโลกได้เลย
ใช่ค่ะ เป็น ใช่ค่ะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวแล้วก็ตอนนี้เราได้กลุ่มตำบลข้างเคียงหรือพื้นที่ต่างจังหวัดที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็ขอมาทำลงมือประดิษฐ์เองมัดย้อมเองด้วยตัวเองสามารถทำกลับบ้านได้เลยนำกลับบ้านได้
อ๋อ ค่ะ อือหือ อา โอ้โฮเห็นไหมล่ะว่าที่นี่เขามีไอเดียในการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากผ้ามัดย้อมที่ทำมาจากศิลาแลงแล้วเขายังมีการต่อยอดนะคะผลไม้ที่เป็นสินค้า GI ของที่นี่นั่นคือกล้วยไข่กล้วยไข่ของที่นี่จะนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างไปชมกันต่อเลยค่ะ แต่ละ ละเมนูของที่นี่รสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราขอเริ่มต้นจากอันนี้เลย เป็นกะหรี่ปั๊บไส้กล้วยไข่ใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ใช่ครับใช่ครับกะหรี่ปั๊บไส้กล้วยไข่นะครับของ
ไม่ธรรมดา
ชุมชนของคลองบางพวนนะครับก็ได้เอาผลิตภัณฑ์นะครับของจังหวัดกำแพงเพชรคือกล้วยไข่นะครับก็มาแปรรูปเป็นกะหรี่ปั๊บ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ แต่ที่นี่เปลี่ยนจากมันเทศเป็นกล้วยไข่ทุกคนรสชาติมันฟินมาก แล้วก็คือตัวแป้งกะหรี่ปั๊บอะไม่หนาเกินรสชาติดีมากและมีที่นี่ที่เดียวถ้าอยากชิมรสชาติแบบนี้ต้องมาที่กลุ่มนี้เท่านั้นนะจ๊ะต่อไปพระเอกและนางเอกของที่นี่ นั่นก็คือข้าวเกรียบ
กล้วยไข่
กล้วย และ
และน้ำพริกกล้วยไข่
วิธีการรับประทานยังไงดีคะท่านนายกคะ
อ๋อก็วิธีการรับประทานก็ง่ายๆเลยครับเหมือนกับทานข้าวเกรียบทั่วไปแต่ว่าจุดเด่นของเรานะครับก็คือว่าเราจะมีน้ำพริกเนี่ยนะครับที่ทำจากกล้วยไข่นะครับมา
ค่ะ อือหือ
เป็นตัวโรยหน้านะครับโรยหน้าแล้วก็
ว้า ว อืม
ทานรสชาติกลมกล่อมอร่อยแล้วก็เข้ากันได้ดีด้วย
ค่ะ
รสชาติจะกรอบ
อืม
หอมมัน
ใช่ค่ะ
ครับกลมกล่อมครับ
ครบรสเลย น้ำพริกอ่ะ feel ต้มยำแห้งคุณผู้ชม มีสมุนไพรไทยและมีความกรอบความหนึบความหนับของกล้วยทอดที่อยู่ในนั้นก่อนจากกันไปให้ท่านนายกค่ะเป็นตัวแทนคนในชุมชนเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทั่วทั้งประเทศให้มาท่องเที่ยวกันที่หนองปิงด้วยค่ะ
ครับต้องขอเชิญชวนนะครับมาจังหวัดกำแพงเพชรอย่าลืมมาแวะเที่ยวตำบลหนองปิงของเรานะครับเพราะว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยวนอกเหนือจากตรงนี้แล้วก็เราก็มีอีกมากมายนะครับกำแพงเพชรไม่ใช่เมืองผ่านแต่เมืองเป็นเมืองที่มีของดีที่วันนี้เรากำลังจะเจรไนออกมาให้ผู้ชมนะครับทุกๆท่านนะครับได้มาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนนะครับ รัฐวิสาหกิจชุมชนของคลองบางทวนนะครับ
ค่ะและในโอกาสต่อไปนะคะถ้าในพื้นที่เขามีการท่องเที่ยวอะไรเปิดใหม่ดิฉันพร้อมทีมงานลงพื้นที่มาโปรโมทให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้โอกาสทีมงานนะคะได้ลงพื้นที่มาผลิตรายการได้เห็นสถานที่สวยๆงามๆแล้วก็ได้เห็นสินค้าของฝากมากมายของตำบลหนองปลิงนั่นเองค่ะนี่คือเรื่องราวในรายการแวะเที่ยววันนี้ของเรานะคะครั้งต่อไปอ้อมพร้อมทีมงานจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องรอในการติดตามรับชมสำหรับวันนี้อ้อมพร้อมนายกและก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะและอย่าลืมนะคะมาเที่ยวกันที่จังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ